ขออนุญาตเป็นวิทยาทานนะพี่เนาะ อ่าชื่อสมมุติก็ได้ชื่ออะไร
อ่าสวัสดีครับ
นั่งข้างบน
อาจารย์อ้อ
ชื่อไก่ก็ได้อ่ะชื่อไก่
กันเลย นั่งข้างบนกันเลย
อ่ะ
ไปนั่งข้างล่างกันหมดเลย
เอาแขวนคอเลยเอาแขวนคออธิษฐานเอา
เดี๋ยว
เออให้หายปวดตรงนู้นตรงนี้
อ่า
อธิษฐานเอา
ได้ไหม มันชื่อแผ่น อี วี เอ อ่ะพี่แผ่นเนี้ย
อีวี เอ ใช่ใช่ใช่
ใช่ ขนาดหกสิบคูณหกสิบอะค่ะ
อ่ะดีไหม
ครับ
แผ่นละสามสิบห้าบาท
หายปวดยัง
ฮะ
แผ่นละสามสิบห้าบาท
พันสามห้าเหรอ
มันเป็นจิ๊กซอว์หกสิบคูณหกสิบ
แล้วอันนี้อันนี้มาร้อยสิบแปดบาท
แต่ตอนนี้หายยัง
ใน Shopee มี
เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงพี่
เออ
เอาทิ่มตาเลย เออนั่นแหละดีหลับตานะ
อันนี้ใน Shopee
เออขอท่านเลย ขอ
พี่มีไลน์หนู
หลวงพ่อปานน่ะนะอธิษฐาน
อืม
หรือหนูส่งให้อาจารย์ก็ได้
เอา
แชร์อ่ะแชร์มาให้พ่อเนี่ย
ดีไหมโล่งไหมเอาโมทนาบุญไปทั้งหมดนะ
มีไลน์ไหมลองหาไลน์ดู
กอดพระพุทธรูปอย่างเดียว นะท่องคาถาเงินล้านตลอดเวลา กอดพระพุทธรูปที่เราชอบสักอันหนึ่งอ่ะ
มีไหม
จินตนาการไป
แชร์ให้อาจารย์ก็ได้
เออ
อืม
จินตนาการว่ากอดพระพุทธรูป
ยังไม่ได้มี
ใช่ไหมแล้วก็ท่องคาถาเงินล้านตลอดเวลา
อิทธิศักดิ์ไอทีทีมีป่ะ
แค่นี้แหละดีแล้ว
อาจารย์อ้อมีไลน์พ่อป่ะ
เนาะ อ่ะที่นี่โอเค